สวัสดีค่ะสำหรับนะคะสาวๆนะคะที่มีปัญหานะคะข้อศอกดำขาหนีบดำเต่าดำค่ะที่สำคัญนะคะดากดำนะคะก็แน่นอนค่ะไปสปาไปขัดอาบน้ำแร่แช่น้ำนมทำยังไงนะคะก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะก็มีเพื่อนแนะนำมาเหมือนกันนะคะจากครั้งแรกที่ใช้นะคะรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นแล้วก็บริเวณข้อศอกนะคะที่เคยดำนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเนียนกริบค่ะนี่เลยค่ะแล้วก็นะคะสำหรับสาวๆนะคะที่มีปัญหานะคะกลิ่นตัวแรงกลิ่นเต่าแรงอันนี้ปัญหาใหญ่สำหรับสาวๆเลยนะคะที่จะทำให้เราอะค่ะขาดความมั่นใจนะคะตัวนี้สามารถใช้แทนโรออนได้เลยนะคะซึ่งหนึ่งหลอดนะคะใช้ได้นานถึงสองเดือนทีเดียวเลยนะคะเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดูชัดๆเลยนะคะโอเคนะคะเนื้อครีมเนี่ยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะรับประกันเลยค่ะผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะใช้ได้หมดนะคะเพราะว่าตัวนี้ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะซึมเร็วค่ะหอมแล้วก็บริเวณที่ใช้เนี่ยทำให้ผิวนะคะชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะสาวๆที่มีกลิ่นเต่ากลิ่นตัวแรงเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้แทนโลออนได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าขาไม่เป็นคราบค่ะไม่เหนียวเหนอะหนักค่ะซึมเร็วค่ะมีกลิ่นหอมละมุนนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะส่งฟรีค่ะยิ่งใช้ยิ่งสวยนะคะดำตรงไหนทาตรงนั้นค่ะผิวขาวใสปั๊วะแน่นอนค่ะ confirm